มาครับพี่น้องเมื่อนี้จะพาไปเบิง รถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชายไทยรถในฝันของชายไทย นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อีหยังครับไอ้
นะ
รถอีหยัง
มีอยู่รุ่นเดียวแค่นั้นแหละชายไทย
โตโยต้า
<laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่า
นะแต่ว่าจะซื้อได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ขออีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่ารถในฝันของชายไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในต่างโลกอยู่ในต่างต่างดาวอยู่ในดาวอังคาร
ผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้ว มาสด้า
<laughs> ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะคอมเมนต์หน่อย
อ่า
มันจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้
ต้องรุ่นไหนครับพี่
อี พู พู X Series
โอ้ยอีพูพูข่อยบ้าหรอกอีซูซูพี่บอ
Isuzu X Series
เออ
รถในฝันของชายไทย นะไอ้เสียมทำสถิติมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรถในฝันของคุณนะของชายไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะซื้อได้อีกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าถ้าความฝันของคุณ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน หมื่นหนึ่งเงินเดือน แปดพันห้าร้อย บ้าง เก้าพัน บ้าง อันนั้นก็อย่าไปฝันเกินตัวฝันได้แต่ต้องดูความจริงเอาที่เราผ่อนไหวแต่ถ้าเงินเดือน หมื่นสี่หมื่นห้า โอเคหาคนมากู้ร่วมซื้อได้เลยไอ้เสียไม่ขัดโอเคไหม
โอเค
คนเราฝันได้แต่อย่าไปถึงหรือเปล่าถ้าอยากไปถึงเราก็ขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบถึงเงินเดือนจะน้อยแต่ถ้ารถมันผ่อนแพงทำยังไง
ทำไงพี่
ก็เก็บเงินมาดาวมันจะได้ผ่อนถูกไม่ใช่ว่าเอ้ยร้านไหนมันก็ฟรีดาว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 ปั๊บทุกร้าน ไม่เป็นรถมือสองกูซื้อร้านไหนก็ได้มันฟรีดาวหมด กูจะทำเพื่อตามใจความฝันของกูมันจะเป็นอะไรอยากได้ฟรีดาวแต่เงินเดือนแค่ เก้าพัน หมื่นเอ็ด นะมันจะไปรอดไหม
อืม
ไม่รอด
บอรอดครับ
เพราะรถผ่อน เก้าพัน แล้วเพราะฉะนั้นฝันได้ แต่อย่าละเมอ <laughs> ฝันนั้นต้องทำจริงด้วยไม่ใช่ฝันแล้วเป็นจริงอยู่สามเดือน
อ่า
เดือนที่สี่
ปล่อยยืด
ปล่อยยึดกูบอกแล้ว ฝันแล้วต้องพาความจริงพาตัวเราไปให้ตลอดรอดฝั่งไม่ใช่ฝันแค่สามเดือนโอเคไหม
โอเคครับพี่
อ่าถ้าหมื่นกว่าไอ้เสียมช่วยแต่ถ้า นะเพราะว่ามันอ่าเงินเดือนหมื่นกว่าหาคนมากู้ร่วมหนึ่งคนถ้าแปดเก้าพันไอ้เสียมแนะนำหากระบะผ่อนถูกโอเคไหม
อืม
อ่ะมาวันนี้พาดูกระบะ X Series ขวัญใจมหาชนชายไทยแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งไทยแท้ทั้งอ่าทั้งทั้งทั้งใช้ไทยแท้แล้วก็ใช้ไทยบ่แท้
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ผู้หญิงก็มัก
ผู้หญิงก็มาผู้หญิงก็มา
อ่ามักมักแป๊บนึงนะครับ
ผู้หญิงส ผู้ผู้หญิงสายซิ่งหลายได้เดี๋ยวนี้ นะผู้หญิงสายซิ่งหลายอ้าวล็อกหน่อยหนึ่งเด้อ นะคุณเจ๋ยงชึ่ง ผ่อนเดือนละ เก้าพัน ตลอดสัญญาเอาไปเลยเดี๋ยวใส่แม็กซิ่งให้อีกชอบไหม
ชอบครับ
เออเดิมเดิมชอบไหม
ชอบครับ
อ่ายังไงไม่ต้องใส่เอาเอาเอาเดิมๆไป
เอาเอาแม็กซิ่งครับเอาแม็กซิ่ง
เดิมๆไปนะอันนี้สีขาวเลือกเอาจะเอาสีอะไรผ่อน เก้าพัน ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่ นะเบาะแดงนะสวยงาม นะความฝันของใครหลายๆคนบางคนถามว่าโอ้ไอ้เสม ผมดูสองคันแบบนี้ผมจะซื้อสีไหนดี นะเมียอยากได้สีขาว พ่อตาอยากได้สีดำเอาไว้ขับเลาะกินเหล้าขาวกับเพื่อนฝูงอ้อมบ้าน <laughs> ผมจะต้องซื้อสีไหนดีพี่ ผมจะต้องเอาใจดีใครดี
เออ
ฮะ
ต้องเอาใจใครดีพี่ พี่ช่วยเรื่องครอบครัวผมด้วย
ผ่านมาทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
เออซื้อไปทั้งสองคันเลย
เอ อ
โอเคไหม
โอเคครับ
เออสีขาวผ่อน เก้าพัน เหมือนกันครับเดี๋ยวแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคัน นะเรียกว่าเป็นรุ่นในฝันของชายไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนึ่งในนั้นก็ไอเสมนั่นแหละ แต่ว่าไอเสมขับรถรุ่นไหนอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
แต่เวลาเอาจริงเข้าจริงนะกูขับตัวนี้ <laughs> ตอนเดียว <laughs> ใส่คอกด้วยรีโว
เออ
หลายคนถามว่าไอเสม โอ้ย รวยขนาดนี้เงินเดือนขนาดนี้ทำไมต้องขับตอนเดียวด้วยอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับพี่
นะทัศนคติทัศนคติของแต่ละคนมันเหมือนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะของผมอาจจะไม่ตรงกับคุณของคุณอาจจะไม่ตรงกับผมไม่มีใครถูกใครผิดนะที่ไอเสมขับรถตอนเดียวใช้ในชีวิตประจำวันเพราะอะไรหนึ่งเลย ไอเสมตัวคนเดียว ไปไหนมาไหนก็ตัวคนเดียวยังไม่มีครอบครัว
อืม ครับ
อาจจะมีแฟนมีคนคุยบ้างแต่ว่าเราใช้ชีวิตคนเดียว
ครับ
กลับบ้านชัยภูมิกลับบ้านต่างจังหวัดเราไปคนเดียวเราก็ใช้แค่ตอนเดียวใช่ไหม
อืม แม่นครับ
เพราะเราใช้สะดวก นะแล้วเวลาไอ้เสียมไปไหนไอ้เสียมทำทำประกอบอาชีพเกษตรกรด้วยเลี้ยงวัวบ้างเอาไว้ตัดหญ้าไว้ขนขี้วัวด้วยไว้เวลาว่างก็ขนของมาขายได้
ครับ
ใช่ไหม
แม่นครับอ้าย
นะเวลาว่างก็ขนของมาขายได้เวลานั้นไม่ได้เราก็ทุกของมาขายได้ นะมันทำได้หลายอย่างเพราะว่าเราตัวคนเดียวแต่ถ้าอนาคตเรามีลูกมีเมียเรามีครอบครัวมีลูกสองคนสามคนเราอยากได้ไหมสี่ประตูอยากได้ไหม เอส ยู วี เราก็อยากได้ครับแต่ตอนนี้เราก็ซื้อเพราะว่าเรายังไม่มีครอบครัวเราก็ยังใช้ชีวิตแบบแบบนี้อยู่ใช่ไหมเขาเรียกว่าบ่เกินโตเป็นบ่
สดๆเออ
เออเพราะว่าเปลี่ยนเขาเอาเจ็ดที่นั่งเลยไอ้เพื่อไว้ เพื่ออนาคตไว้ มึงเอาปัจจุบันนี่เอาปัจจุบัน <laughs> ว่ามันจะไปทำหาหากินอีหยังแม่นวะ
แม่นครับอ้าย
เออขันมันทำมาหากินจะเลื่อนลุ่งเรื่องประสบความสำเร็จมีเงินมีทองจะซื้อจะคัดก็ซื้อโลดแม่นบ่
แม่นครับ ถูกต้อง
เอออันนี้ไอเสียมก็ความสะดวกสบายไอเสียมจะไปใต้วัดไปนั่นไปนี่ก็ขนขี้งัวขนขี้ควายขนขี้สร้างขนขี้ม้านะบัวขนแต่จ๋าแค่นั้นแหละ <laughs> โอเควะ
โอเคครับ
เออว่าได้ไปใส่ก็หาของมาขายได้เบิดครับพี่น้อง
อ่า
ก็เลยใส่ตอนเดียวเพื่อความสะดวกสบาย นะนี่อะ ตกลงกูจะเว้าเรื่องตอนเดียวหรือกูว่าจะเว้า
ชีวิตเจ้าของอีกแล้ว
<laughs> เอา X Series ขาวกับดำ ไอผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะ
หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย
อะไรดู
ปะกล้วย ตามเซลล์เนี่ย ตามเซลล์มาเบิ่งลูกค้าเนี่ย
โอเคครับ เลือกได้เลย ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทย ไอเสมรถซิ่งจัดให้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นสะพานบุญ ผู้ทุกข์ผู้ยาก ผู้กำลังหาหารถไปทางไหนบ่ผ่าน แวะเขามาหาเบิ้งซ่องเกษมรถซิ่งนะ แวะเขามาขอให้ได้บุญได้มีวาสนาต่อกัน เป็นสะพานบุญบอกต่อตอนไปมาซื้อรถได้ง่ายได้โปรโมชั่นดี ออกง่ายขายคล่องได้รถสวยรถถูกรถดี โอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
แค่นี้เจ้าก็ได้บุญแล้วอ่ะพิมพ์เป็นกำลังใจให้เสมไงพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน
โคตรสุดโคตรสุด โคตรสุด
แชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว